สวัสดีครับ ผมชวรัตน์พื้นผาครับ
สวัสดีครับผมชันวิจวนครับ
นะครับผมกมลวิทย์ใจงามครับ
แล้วก็นี่ครับนักแสดงรับเชิญครับ
สวัสดีครับผมชาญชัยใหม่วงมูลนะครับ
ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาทำ เป็นรายการอาหารนะครับ วันนี้เมนูนำเสนอวันนี้มีอะไรบ้างครับเชฟ
มันเมนูอะไรครับคุณพุทธวันนี้
วันนี้เราก็มาทำลาบอีสานโดยใช้เป็นเนื้อวัวกันนะครับ
กับอะไรบ้าง มีอีกเมนูหนึ่งไหมครับ ไม่มีนะครับปะ
ครับ วันนี้เราได้เมนูแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะไปเลือกซื้ออุปกรณ์ หรือว่าวัตถุดิบนะครับ
วัตถุดิบนะครับ
ในการทำลาบอีสานของเราครับ วันนี้ไปเลยครับ
ครับเราก็จะไปหาซื้อวัตถุดิบกันในการทำลาบเนื้อนะครับด้วยงบ500 บาทที่ตลาดครับไปกันเลย
พูดเดินไปวัน
ครับตอนนี้เราก็ได้ซื้อได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ ก็จะมี ผัก
ถั่ว
ถั่วฝักยาวของผักชี
อันนี้ขนม
เนี่ยของสำคัญครับ
อันนี้เนื้อครับ
นี่ครับวัตถุดิบหลักเราก็คือเนื้อนะครับ
จาก500 บาทนะครับ เราเหลือแค่90 บาทครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเตรียมของเพื่อทำเมนูของเรากันเลยครับ
สำหรับ วัตถุดิบนะครับถ้าเพื่อนๆจะเอาไปทำตามนะครับก็มี อย่างหลักเลยครับก็ เนื้อนะครับ แล้วก็พวกข้างในก็จะเป็นอันนี้เขาเรียก ไส้ขี้ริ้ว มีตับ มี หัวใจนะครับ แต่พวก เครื่องในพวกเนี้ย เพื่อนๆคนไหนไม่กินก็ไม่ต้องเอาก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบ ต่อไปก็
ทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อ1 กิโลกรัมที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะครับ
แล้วก็ผักนะครับ ที่สำคัญก็คือ ผักชี นี่สำคัญมากครับสำหรับใส่นะครับส่วนผักที่เหลือ ก็ตามแต่เพื่อนๆจะชอบกินเลยครับอย่างพวกผมกินถั่วฝักยาวก็นี่ถั่วฝักยาวมา
เป็นผักเครื่องเคียงครับ
เรามาลงมือทำกันเลยครับเพื่อนๆ
ขั้นตอนแรกเราก็มาสับเนื้อกันก่อนเลยนะครับสับเนื้อให้ละเอียดเพื่อที่จะไปลาบ เรามาลุยกันเลยครับ
แป้งทอดไก่ เอาแต่ใบตะไคร้ใช่ไหมเฟน
อันนี้ไม่ได้
เออ
เนื้อหมูเนี่ย
ได้ครับ
นี่ครับ หลังจากนี่นะครับผลงานนะครับ หลังจากสับเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ต่อมานี่ ต่อไปที่จะใส่ครับ ก็นี่เลยครับ ตับนะครับ เดี๋ยวก็จะซอยเสร็จ ก็จะเอาใส่ในนี้นะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนชอบกิน ไม่อยากกินตับสุกก็เอาไปต้มก่อนได้นะครับ แล้วเราค่อยมาใส่ครับปรุงครับไปเดี๋ยวซอยเสร็จแล้วเรามาปรุงกันนะครับ
ส่วนเนื้อที่เหลือเนี่ยนะครับ เราก็จะไปต้มทำเป็นซุปซดน้ำกันนะครับ แล้วเราก็มาดูวิธีการปรุงกันเลยครับปรุงลาบกันเลย
มาผมจะเริ่มปรุงแล้ว ใส่แล้วก่อนวะ
ที่ต้นเขาคั่ว
อย่างแรกนะครับ พริกป่นนะครับ พริกป่นใส่ไปตามชอบ ชอบเผ็ดกินเผ็ด พวกผมก็กินเผ็ดกันกี่ช้อนดีวะเพื่อน
สอง
สองช้อนนะครับ ก็เผ็ดไว้เนี่ย ต่อไปเอ้ย ข้าวคั่ว ของอร่อยใส่เยอะไหม พอไหม
แล้วแต่มัก
นี่แล้วแต่มักเลย ต่อไป ผงนัว
ผงนัวครับต่อไป
อยู่ไหนวะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เออใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
คือเก่าแล้วครับ
ใส่เยอะไปหัวโล้น
บ้านเฮาอ่ะ
นี่ครับใส่เลย แต่ใส่เยอะไปมันก็ไม่อร่อย ต่อไปน้ำปลา เฮ้ย อะไรวะน้ำปลา ก็ตามมือครับรสมือชอบแบบไหนก็กินแบบนั้น ผมกินเค็ม อ่ะ ต่อไปก็ค่อยๆปรุงไปนะครับ ทีละนิดทีละหน่อย
เมื่อกี้กูพูดอะไรวะใส่มากแซ่บมากใส่หลายแซ่บหลายเออ
หลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย จ้าบอกอีหยัง
เนี่ยรายการรั่วๆเดี๋ยวอาจารย์เขาก็ดูเองเอากล้องมาเนี่ย ไม่ใส่ เออนี่น้ำนี่กัน เลือดเลือด
อืม
ก็เสร็จแล้วครับนี่สำหรับเมนูวันนี้ วันนี้ก็เป็นแบบดิบนะครับ เนี่ย ถ้าใครไม่ชอบ แบบดิบก็ไปกินแบบสุกได้ มาแล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมให้ดู
ลุยครับ
กินกับข้าวเหนียวสุดยอด
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
มา
ครับเผ็ดเป้ง มาครับมา
หมอมาหมอขอตัวไปกินก่อนครับ